มันอยู่ไหนหมดวะไอ้พวกเออสัญลักษณ์อะ
ใช่ไหม คิดเหมือนกูคิดเหมือนกู
เออต้องเคลียร์เว้ย
งั้นแบ่งแบ่งหน้าที่มึงไปหาสถานที่เดี๋ยวกูคราฟของ
ฮะ อ๋ออ๋อละ
เฮ้ยอะไรอะ ห้าร้อย
เอ้า กูลืมไปกูถอดดีไลออนออก กูลืมเพื่อนกูขอโทษ กูกูก็ว่าอยู่แม่งไม่กลาง ลืมใส่ดีไลออนเลย
ครับ
กูไป
เดี๋ยวกูคราฟชุดให้
กูใส่โลอันเอานี่โอ้ทำไมดีไลออนกูมีสองอันวะ
แบบโคตรเท่โคตรจ้าบเลย
เย้จะโล เฮ้ยทำไมอาวุธกูไม่ได้ซ่อมอาวุธทำไมอาวุธมันเต็มวะ เอ๊ะ กูไม่ได้ซ่อมอาวุธนะเพื่อนทำไมหลอดอาวุธมันเต็มวะ
อะไรอะ
อาวุธอ่ะกูยังไม่ได้ซ่อมเลย
อะไรนะ
มันมันเต็มเองได้ไงอะ
อะไร อาวุธอะไรนะ
ทุกอันเลย
ใช่เหรอ
เออกูไม่ได้
เออว่ะ
กูไม่ได้ตีเออกูไม่ได้ตีอะไรสักอันเลย
อาวุธเต็ม แต่ชุดกอกว่าไม่เต็ม
เออเออมีแค่ชุดก้อนอะไม่เต็ม อาวุธแต่อาวุธน่ะเต็มทุกอันเลย
ตีบอสเซ็ตชุดเต็มนี่เหรอวะ
เออเออเออ
กูต้องไปหาแร่มาอัพของไว้เหี้ย
เออหินอะหินห้ายากมาก
เอ้ย กูคราฟอันนี้ใหม่ดีกว่า
ที่อาบน้ำนกไหนวะ
อยู่ตรงนั้นนี่
ไม่หาหาเสาอะ เสาวางอะ
ข้างบนกูว่าอยู่ข้างบน
อุ้ย
ขึ้นไปข้างบนเพื่อน
อุ้ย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 
มึงต้องขึ้นไปข้างบนกูก็จริง
โอ้
ถ้าไม่เชื่อก็แล้วแต่
เดี๋ยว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  บอสมันเยอะ ไม่ใช่บอส monster มันเยอะ
เออไออา ดาบยุงด้วยนะ
หยับอยู่อยู่กู
เอา เอาไปทุกอย่างเลยเหี้ย
ไม่ได้ตั้งใจ
เอาดาบ เอาดาบยุงมา
นะครับสักครู่นะครับ
นานเลยสักครู่นะนานตลอดเลย
ตีกับแมงมุมอยู่
ไอ้ครูกูจะขอยืมดาบยุง หน้ากากโนวาแล้วก็ แค่นั้นแหละ
โอ๊ย เอาไอ้เหี้ยด็อกเตอร์กูติดใหญ่แมงมุมอีกโอ้ตาย
ว่ากูจะไปบุกลังมดเร็ว
ไหนมันอยู่ไหนวะ
อยู่บ้าน
เอ้ย กำลังวิ่ง ฮะ
เอาดาบยุงมา ดาบยุงมาดาบยุงมาเลย เอาหน้ากากมาด้วย ที่ชา ไหนดาบยุง ดาบยุงอยู่ไหนวะอ๋อถืออยู่ อุ้ยดาบยุงเวลหกเลยนะใครตีมึงตีเหรอ่ะ
เออ อ๋อกูตีเหรอไม่ใช่มึงเหรอ
ถ้ากูตีแล้วไม่แค่เวลห้าแล้ว
อ๋อนั่นกูตีเพิ่มหนึ่งเวลมั้งเอ๊ะ ผม
อืมช่างแม่ง
<laughs>
ไอ้เวลหกใช่อะไร
ใบโคเวอร์ใบโคเวอร์กับต้นอ่อน ในแผ่นรองอันนั้นอยู่นะวะ เดี๋ยวกูเจอก็ยุงไว้อะ จะ ด็อกเตอร์ ไม่เอาอีกเหรอ
ด็อกเตอร์สลับ
ตีใจแมงมุม
เออ
ไอ้เหี้ย
ด็อกเตอร์แม่ง
นำ
บางทีเก๊กโคตรเก๊กกายเหี้ยแบบมันมีช็อตหนึ่งเว้ย กูชาร์จชาร์จไม่เท่าส้มมึงก็รู้นะว่ามันลอยชา
เออ
แล้วมันก็โดนยาก แม่งไอ้เหี้ยด็อกเตอร์แม่งลอยมาบังเตะปะ
เนี่ยแล้วแม่งดีไม่มีเลือดไอ้เหี้ยถ้ามีเลือดนี่กูว่าหายหมดอะ
ว่าตายตั้งแต่เราคุยกับมันแล้วไอ้เหี้ยฟาดไปตั้งกี่ที
อันนั้นหลายช็อตเลย เอา ไปตรงนู้นเราต้องไปฝั่งนู้น แม่งเอ้ยแสงพระจันทร์แม่งก็
ตีลูกอมเดียวลูก
ทะแยงตาจังวะ
ติดหมดเลย
เออสงสัยกูต้องต้องสั่ง ขึ้นทางตรง สร้างยังไงวะไอ้เหี้ย พื้นก็พื้น
เมียมดพวกนี้แม่งไม่ต่างจากมดแดง
เฮ้ย ทำไมวะ
กระจอก
เย็ดเค ยังเอาอ่ะ
แต่ว่าฝรั่งด้วย โอ้เพื่อนใหญ่ดอกสองอัน
สร้างอะไรดีวะ ระหว่างเป็นฐาน ฐานแบบสี่เหลี่ยม
ใช่ใช่ใช่กิ่งกิ่งไม้กิ่งไม้เด้อ กิ่งไม้สามเหลี่ยมอ่ะอันฐานกิ่งไม้สามเหลี่ยมมันใช่อันเดียว
อ๋อ อ๋อเออโอเคโอเค อืม
วิอ่าระเบิดแก๊สตีหมูโคตรดีอะ
เฮ้ย
แม่งตายเป็นเบื่อเลย
โอเคแล้วก็โอ้ยกิ่งไม้
อืม ทิ้งอะไรดีนะ เอาไออาหาย
กำลังตึงอยู่
อ๋อ
มันมืดเรามองยากไอ้เนี่ย
เป็นนัก เป็นนักก่อสร้าง
ก่อสร้างที่ตึงตึง ตึงแบบขมวดคิ้วกันเลยดีครับผม
ก็เต็งเกิน
เอ้ย
มีบูบปุ๊บอื้อด้วย
เชีย
ใช่
เอฟเฟกต์ โอ้ยค่อนข้างสูงเลยอะ
เจ็ดค่อนข้าง ค่อนข้างสูง
ไม่หมายถึงสูงจาก โอ้โหแม่งต้องสร้างจากโอ้โห แล้วแบบพิมพ์แม่งไม่ได้อื้อหือ ดีดีดี
ดีนะมีไฟฉายเฮีย
ไฟฉายหมวกเหรอ
แม่ไฟฉายทอดอะ
โอ้โห เออ มัน มันไม่ต่อกัน แบบวะ
เฮียหลังหลังมดไฟก็คือเขาวงกตของแท้ งงใช่ไหม
เอ้ย อ่าประมาณนี้โอ้โหสูงเลย เฮ้ยโอ้โห ไกลแล้วโว้ย
มดแดงไฟมดหลังแล้ววันเนี้ย
ปะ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  ปะปะวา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  วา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  วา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  ไอ้ คุยกว่าจะได้ยับแม่หัวโถ นี่เราต้องใส่ตัวบี บีเบิร์ดนก
ไอ้อะ
นกจริงเหรอวะ ทำไมคุณได้ยินเสียงเหมือนยุงเลยวะ แต้มอันนี้เรามีเท่าไหร่อ่ะ กิ่งกิ่งต้นโอ๊กที่ตกลงมา
กูไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนกูเจอกิ่งต้นโอ๊กหลายที่มาก
<laughs> ใช่ กิ่งต้นโอ๊ก
กูไม่อาจทราบได้
กิ่งต้นโอ๊กที่ตกลงมา
ในแชทดิสคอร์ด
ครับครับผม โอ้ย โอ้ย
เห็นปะ
ลบไหลแป๊บ เช็ดแค่ แหล่งรวมแร่ชัดๆโอ้โห
ให้กันไม่หวานไม่ไหว้
โอ กระหน่ำเลย
เอ้าอยู่ตรงไหนไม่อยู่ตรงไหน
มันมีกิ่งอยู่ไอ้ตรงเออมันมันมีที่มือเอ่อวางไอ้โนลอง
อยู่ตรง
น้ำน้ำอะไรน้ำเลี้ยงอยู่ กองน้ำเลี้ยงอะเออ
ใช่เหรอตรงนั้นเหรอ ในมาร์กดิ
เนี่ยตรงที่กูยืนอะ แล้วก็ mark อยู่
ไหน
เนี่ยเป็นสัญลักษณ์มันอะเป็นรูปใบไม้อะ
วะ ไม่มีในแมปว่า
เฮ้ยเหรอ
มึงต้องอันนี้เว้ยมึงต้องทำสัญลักษณ์ไว้
ด้าน ด้านล่างตัวเออด้านล่างอะเป็นรูปใบไม้สีเขียวอะ เห็นปะ โอ้ย
ได้ได้ได้
โอ้ย เหี้ย เชื้อราเต็มเลย ต่อไปต่อไปคือที่ไหนอ่ะ
เหี้ย
ยอดหินสำหรับเหยียบในน้ำตื้น
ไหนต้องไป
ด้านไหนวะ ดินแดนโกปโป น้ำตื้น
ที่แดงกบเราก็ปักอันนั้นเราเห็นบนหัวกบแล้ว
เออวะ เออวะ Playing อืม อืมน้ำตื้นเหรอ น้ำตื้นน้ำตื้น ลองวิ่งไปตรงนี้ดิ โอ้โห
ออกออกทางไหนกันเนี่ย หาทาง
โอ้โห น้ำตื้นน้ำตื้นน้ำตื้น
ตัวนั้นยังไม่รู้
ใช่วะ เอ้า อ๋อยัง
เบอร์ดิเอ้าไอ้เหี้ยนี่มันเข้าไปในรังกูได้ไงวะ บอกเลย
มีเวอร์ด้วย
เข้าไปแล้วแบบขูดรีดทรัพยากรออกมา
น้ำตา
เดี๋ยวอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ กระเป๋ากูนี่หว่าไอ้เหี้ย
ทำไมวะ
กระเป๋ากูไปอยู่ตรงนู้นได้ไงวะ
กระเป๋าอะไรอะ
ไม่รู้อ่ะกูไปตายตอนไหนวะ
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ครับผมไม่อาจรู้ได้ เอ๊ะ ก้อนหินนี่หรือเปล่า สัตว์เจดยุง
อุ้ย
โอ้ ไม่ใช่เหรอวะ ยุงแพ้กำลังสับ
เอ๊ะกูจะตีบวกอะไรของกูก่อนดีนะ
เออ
หมวกหมวกนักเวทกูก็ตีแล้ว
คุณจะ
รองเท้าแล้วกันขอตีอนุญาตตีบวกรองเท้าก่อนนะครับ
โอ้ยเฮีย กูเดาถูกเฉยเฮีย
ไหน
โคตรเก่งอะครับน้องๆ เดี๋ยวเอามา
ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยไอตรงริมริมด้านบนเนี่ยที่กูยืนอยู่เนี่ย
โอ้ ไม่ได้ละ
เฮ้ย
ช้าจริง
เดามั่วไอ้เฮียตึกถูกคุย
เอ้ยสแกนกัน
ตาเตาอยู่ไหนเออเราเหลือบอสตัวเดียวนี่ว่าโอ้ยตึงเกิน
ไอ้เหี้ยกูยังไม่มีชุดเลย เตียนะ
อันนี้แพ้กำลังทุบกับสด ทุบเราจะเอาเป็น เคียวนี่ฟันแม่งกัน อุ้ย
เฮ้ยเกิดแล้ว
เดี๋ยวเนาะ
อะไร
ลูกสมุนกูเกิดสองตัว
เอาก็มึงลืมไปแล้วเหรอว่า มันจะดึงความสามารถบอสออกมา
อ๋อ
มึงได้ใส่ปะล่ะ
ใส่
ไอ้เหี้ยมึงเจอดักแด้ด้วย
อะ เอ้าเมื่อกี้กูตีดักแด้วะนะ เอ้า
นั่นแหละตัว
โอ้โห อ๋อไอ้ดักแด้เอ้าไอ้เคียนี่มันคือดักแด้เหรอเนี่ย กูนึกว่าก็เรียกแมงตัวแบน
สุวรรณโพ
โอ้ยเฮ้ยเอ้ยเกลียดการแบบ ตีตีปุ๊บเราก็ติดสถานะวิ่งไม่ออก โอ้ย แบบไอ้เหี้ยบอสออกง่ายไอ้ลูกสมุนออกง่ายมาก กูชอบมาก
อืม
กูชอบกูชอบแบบเนี้ยกูชอบ ตาทองเหรอ โอ้ย
กูชอบมากสึงว่า ชอบมาก
เออมาดิ มาดิไอ้เหี้ยเอาเคียววิ่งไล่ไล่ซับอย่างเดียวอะตอนนั้น มันตีมันมากเลยเพื่อน
ยังไม่อันนี้เลยนะ
เออ
ยังไม่ได้อัพเลยนะ
เออยังไม่อัพแต่มันก็ตีมันมากเลย อุ้ย
ตีแรงปะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันไม่แรงมันไม่ถือว่าแรงมากแต่ว่ามันมันเร็วอะ
มันมีอันนั้นนี่มันมี กรีดเลือดของหน้ากาก
แล้ว เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว กดเอา
เออเอ้ย
ค่าลูกออสอะเรื่องกัน
จะเอา <laughs> เดี๋ยวนะหาเต่าทองอีกตัวหนึงกัน แย่ ไอ้เหี้ยไอ้ควย เต็มก็เอ้ยเหี้ยตกใจด็อกเตอร์คุย ด็อกเตอร์หูคุย ไอ้เหี้ยใจหายใจผมนี่แป้วเลยครับหมอ
เควสเพิ่มให้กูอยู่ตรงสถานี เฮ้ยไม่มีไว้เนี่ยยังไม่มี
มันยัง
น่าจะนอนข้ามวันหนึ่ง
อ๋อ
มอมึงทำเร็วเกินไอ้บีน
<laughs> เฮ้ยเต่าทองไม่มีเลยว่า เอ้ยถ้าถ้าตีเป็น เวล มันตันเวลอะไรเวลเก้าเหรอ อาวุธทุกอย่างหรือว่าของทุกอย่างอะ
ใช่ไม่เชื่อคนนะ
<laughs> ถาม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 เงี้ย เฉยเฉยเฉย
ถามย้ำว่าถามย้ำ เชื่อกูนี่
เออเต่าทองอยู่ไหนวะ ครับโอ้ยเจอพอดี
ได้เก้าอันเลย
โอ้ยเหี้ยทำไมมีมีแมงโต๊ดไว้
บายบายใช่ไหม
โอ้ยกูไม่ได้จะกูไม่ได้เจ้าแมงโต๊ดไอ้สัตว์เจ้าเต่าทอง โอ้
บายบาย
โอ้
ได้มาเก้าอันนี้
เนี่ย มันแพ้แทงเหรอ แทงเหรอแทงเหรอแพ้แทงเหรอแพ้แทงเหรอแพ้แทงเหรอ หืม ไอ้เหี้ยกูเล่นเคียวจนเคียวจะแตกเลย <laughs> เคียวซ่อมซ่อมด้วยอะไรครับเนี่ย ไหนดูสิ เดี๋ยวว่าเคียวอ๋อกูถืออยู่ เอาทิ้งทิ้งไม่ได้ ต้นอ่อนเราไม่ได้ใช้แล้วอันนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วอันนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้ว ภัยคุกคาม โอ้ยเต่าทองไปไหนอ่ะ
อย่า ฆ่าลูกออนไป
เอ้า ยุงพุงไปไหน
ต้องรอบสังหารมันนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวมันมุดหนีกู
เออดื่มน้ำไปหนึ่งอื้อ เฮ้ยลูกออสเต็มเลยไอ้เหี้ยว่ายหนีกูหมดเลยกลัวกูรู้
ล่าโคตรยากเลยนะถ้าแบบ ไม่อยู่ในในจุดล่านะ
เออ
มันมีจุดล่าอยู่ก็คืออยู่ในท่อใต้ถุนบ้าน
โห
ก็คือมันจะมุดดินไม่ได้อะ
ห้าตัว แล้วก็เนื้อไปพร้อม
โอ้ยแค่แค่ฆ่าลูกออนห้าตัวทำบุญไอ้สัส
มันว่ายหนีไอ้เหี้ยแล้วมัน ตัวมัน ตัวมันใหญ
เอาไม่เว้ยมึง่ฆ่าเลย
สามตัวสองตัวสามตัวไป
มีมีสายรายงานว่ามันอยู่ในนี้
เฮ้ย
ไหนวะ
มีสายรายงานด้วย
ไหนตัวมัน ในตัวมัน
ปรอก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  เออโอ้ยห้าสิบเองเหรอ
โอ้ยเหี้ยลูกออส เอาจักหมื่นแต้มมาหน่อย
เอ้ยได้นะ โอ้ภารกิจหมดแล้วแต่ป้องกันจาว่าจาว่าเมทริก
ฟาร์มฟาร์มอะไรรอที่อ่ะเรียกบอลมาฟาร์มรอ
เดี๋ยวนะ เออ จุดเผาอยู่ไหนวะ จะเรียกอะไรดีเรียกดวงไหม
เต๋
เฮ้ยแต่ว่าถ้ามันมา ไอ้เหี้ยกูจะเคลียร์หมดไหมล่ะ <laughs>
กูเชื่อกูเชื่อมึงเก่ง
โอ้ย
ไม่ไม่แต่อย่าเลย
ชาวบ้านแตกขึ้นมานี่
กลัวบ้านแตกไม่ใช่เหรอ
เยอะหาย เนี่ยขอดูดิ อุ้ยใส่ยุงได้ด้วยเหรอ ถ้าเชื่อล้าแล้ววะ <laughs> เรียบร้อย เฮ้ย ตัวอะไรมา
ตรงนี้
เอ้า
ค่อยๆเดินไอ้เหี้ย มึงการจะหามันล่าล่ามันบนดินเป็นเหี้ยอะไรที่ยากมาก
ตัวอะไร
ไอ้แมงกะบี้อ่ะ
แม่ อยากจริงอุ้ยหินคมเปราะ
เย็นเต็มกูบอกเลย เหี้ย
ขโมยขโมยขโมย
อุ้ย
ไหน อัพ โอ้โห โอ้โหนั่น
บ่นเหี้ยอะไร
โคตรเยอะมันต้องใช้เยอะมากเลยอะ
ก็ว่ากูมีเยอะอยู่นะ
มามามา โอ้โห
มาเลยนะ
โอ้โหจากเจ็ดสิบเหลือสี่สิบไอ้เหี้ย
อุ้ย
หยุด
แมงกะบี้กูเจอแล้วกูเจอตัวแล้วเอ้า
เฮ้ยกู
หายไปเลย
เดี๋ยวนะใส่เกลือใช่ไหม เอ้าไม่มีเกลือ
แม่งเอ้ย
เอ้า มันมันมี หยดยิงใหญ่กอนมินเพชรรอนเอาเอานี่ไงเกลือเอาอ๋อเค็ม โอ้กูโต๊ะภาษาไทยวะนะ
แม่งแมงกะบี้กู
เป็นไรตาย
มันไม่ตายอ่ะเดี๋ยวไอ้เหี้ย มันตายถึงจะดีเฮ้ย เฮ้ยนั่น เฮ้ยตัวแม่ ยากูได้แล้วหนึ่งตัว
เย้
เออดอกสามอันสวยกลับกลับบ้านกลับบ้านเว็บเว็บวิ่งเว็บเดี๋ยวไปสนใจเว็บ
เฮ้ยเดี๋ยวนะกูว่าจะอันนี้นี่หว่า
เฮียกูออกมาล่าแมงกะบี้ทีนึงอะมึงรู้ไหมครับได้ครับครับวิวตันได้ได้ไม่ไม่ถึงอันนะไอ้เหี้ย
โอ้ ไอ้เหี้ยต้องหาเปลือกส่องแสงไว้ไอ้เหี้ย
เนี่ยแมงกะบี้เนี่ยกูหาอยู่นะ
อ๋อมันอ๋อมันชื่อแมงกะบี้ <laughs> ไม่ไหวก็ด็อกเตอร์ว่ะด็อกเตอร์ ไอ้คุยนั่งเฉยๆดิ ตอนนี้เขียว
กูลองวิ่งกลับบ้านกูได้มาสิบสองอัน
เขียวเขียวเขียวผมเนี่ยแบบ
กูได้มาสิบสองอันมันต้องใช้กี่อัน
เออของ อันไหนต่อ
ของมึงอะ
ต่อการโอบหนึ่งอันใช่ไหม
ของมึงอะของมึงอะมึงมึงขั้นไหนแล้ว
อ๋อ อันนี้ขั้นหกเออขั้นขั้นห้ารอหก ก็คือถ้าขั้น
อ่ะเดี๋ยวรอ
ขั้น
รอโฮมมันไม่ต้องใช้แมงกะบี้นี่
เนี่ยมันต้องอันนี้ไงทำเป็นไอเป็นยศยศที่ยิ่งใหญ่เอ้ยยศเกลือ อ๋อ
ยึดเกลือมันไม่ต้องใช้แมงกะบี้ไอ้เหี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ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 อันนั้นอัญมณีนี่หว่าโอ้ยเยอะ อะไรกูน่ะ หนึ่งสองสามอ้าว หินคมรับที่แข็งแกร่ง
ผมไม่ใช่คมหรอก
เราก็มาอบ เออห้าอันเย้ แล้วทำเป็นแค่คันโฮกก็พอ ฟิง เย้
เดี๋ยวบอสอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ย ดาบอ่ะ
ตีไหม
จะตี
เดี๋ยวกูไปหาข้อมูลก่อน กูจะเนี่ยเพื่อนเนี่ย
เย้ตันเกลือเงางามทำอะไรได้บ้าง
มึงอ่านแบบมันบวกการโจมตีเข็ม
รู้สึกถึงพ
แล้วก็แต่ตายเยอะ
ถึงพลังเย้ โอ้ เรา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 
เออไอ้นี่กูกูเอากอแมงมวนเวลกาวอยู่ของบนตะหุ่น
อืม
นี่นี่นี่ เอ้ยเนี่ยเอาหน้ากากมาดิหน้ากากไอ้ตะกแตนนะกูจะลอง กูจะตีกูอยากตีเฮียกูอยากตี
<laughs>
กูจะได้ไม่ต้องใส่หน้ากากพิษไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงเจ็บ
เย้
อ่าใช่เลยโคตรคุ้มเลย
เดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ยเอ้ย ทุกอย่างทุกอย่างเวลแปดเวลเก้า ลองไอ้ขาแม่งเวล <laughs> เวลหนึ่ง
ไอ้อ่ะเอาหน้ากากอันนี้ไปใช่ไหม
อ๋อ
หน้ากากหน้ากากพิษเนี่ยไอ้เหี้ยกูใช้ไม่ได้เดี๋ยวมึงเจ็บ
เอาใช้อันนี้อยู่ เออใช้แมงมุมฮะ
ไม่ถือไว้นะ
อืมอืม
เก็บก็ได้กันอ่ะ
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวดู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 เถอะ
เก้าเลยนะเว้ย
ว่าแต่ไอ้เพลี้ยไอ้น้องน้องมอดน้องมอดอยู่ไหน น้องมอดสัตว์
อยู่บน
สัตว์เลี้ยง
อ๋อ แม่นเนาะ
เอา
สุดใจได้
เอาไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงน้องแล้วเหรอ
ไรประโยชน์สิ้น
โอ
มันต้องใช้กี่อันนะ
้ ใช้ซิป อัพคัดดอกมา
โอ้ยเหี้ยแม่งไปฟอว่ะ
ใช้เยอะมากเลยอะ
ขาดขาดอีกสามอันขาดเกลือเกลือหมด พรุ่งนี้เช้าน่าจะมีเกลือไปนอน
เออ
แล้วไม่ได้ไม่ได้นอนหลายวันเลย
เอาปุ๊บเอาปุ๊บ เออ
อยากไปตีอีกนะแต่ว่า
คิดไว้ แหม นี่ฉันกระบองเวลหกเอ้ากระบองกูอ๋อจะเออจะอัพเพียอะไรเข้าไปดีวะกระบองแม่ไม้ ควรอ่ะ
ไม่ต้องก็ได้นะเดี๋ยวค่อยก็ได้นะ
เนาะ เรียกว่าอัพ
ไปเนี่ยเซฟ